หมึกผัดน้ำดำครับโอ้โหไฟลุกแบบนี้ เดี๋ยว โอ้โห สุดยอดมาก อ่านี่แน่ไก่ผัดเม็ดมะม่วง ไฟลุกโอ้สุดยอดยาวนี่เจ้าของร้านน้องเฟิร์นผัดเองเลย แจ๋วโอ้ สามชั้นสตอเออไฟลุกผิดทางเลยนี่แน่นี่แน่ พาวดีมาลุยร้านฉันนะฮะอยู่ตรงลาดพร้าวแปดสิบเจ็ดป่ะใช่ไหมเออ
ใช่ โหพาฉันมาลุยยังไม่รู้อยู่ตรงไหนเลย
ร้านนี้แบบ โอ้โห วดี
อ่ะให้ดูอาหารก่อนนะฮะ
นี่ฮะนี่ไก่ผัดเม็ดมะม่วง ยำปลากุเลวาซาบิหมึกผัดน้ำดำแล้วก็วุ้นเส้นชะอมกุ้งนะฮะแล้วก็ยำหอยนางรมฮะแล้วก็
จะปิด
กะปิสตอเออมาเริ่มที่นี่ก่อนเลย โอ้โหดูดิ แสงออกปากมากอันเนี้ย เฮ้ยร้านนี้เลิศรสมากเลยครับ
เพราะเราชิมไปแล้ว
อร่อยนัวหอมกระทะมาก
อันนี้น่ากินมาก
ว่าดี โคตรเลิศ อร่อยมาก อย่างดีอะร้านเนี้ยโคตรเดือดเลยครับ
ใจเย็นนะคุณใจเย็น
แล้วนี้ หมึกผัดน้ำดำไฟลุกนะฮะ
ร้านนี้เขาเป็นแบบว่าอาหารทะเลสดจากชาวประมงนะ
อืมจริงโอ้โห
ทุกวัน
ลุยครับ อืม
ใจเย็น
อร่อยมากเลยอ่ะ เฮ้ย
แต่รสชาติเป็นไงน้ำดำ
เค็มๆกลมกล่อม
เออบางร้านเขาจะหวานหวานแต่ร้านนี้เขาจะออกไปเป็นเค็มๆ
นัว อืม อืม อืมวันนี้ หมูสามชั้นกะปิสตอฮะ โอ้โหดูดิแบบ ยังเด็ดสตงสตอมา โอ้โหลุยครับ อืม ทำหาไปลุกโพ่เลย อืม
ไฟลุกโชนนะคะ
อืม
ตามด้วยข้าว
อืม
กลมกล่อมกำลังดี
เยี่ยมมาก
ส่วนอันนี้ว่าที่สร้างทุกคน ไก่ผัดเม็ดมะม่วงแต่มันเป็นแบบไก่กรอบนะแล้วกรอบจริงๆเดี๋ยวต้องสั่งอีกทีหนึ่งฉันจะกินอีกทีหนึ่ง
เฮ้ย ใช่อันเนี้ย ไม่กินแบบนี้ดีกว่า กรอบขนาดเนี้ยลุยฮะ
กรอบมาก อร่อยมาก
กรอบแบบโคตรโหดอ่ะ
วันนี้คนชอบกิน
อื
ไก่ผัดเม็ดมะม่วงมาก
ม อืม
มันมีแบบนี้ที่ภูเก็ตเนาะอีกร้านหนึ่งอ่ะที่เป็นแบบไก่กรอบ
อืม แต่นี่แบบสนั่นฟันเลยอ่ะลุยฮะ
แล้วก็ถึงเครื่องด้วย กรอบแต่รสชาติเจ้มจนื
อ ม
ไม่แห้งฉ่ำนี่เมนูปลาไทยของร้านเขา
ใช่ครับปลากุแลวาซาบิ อันนี้ อือหือเป็นยำไก่วาซาบิ จืดแน่นอน มั่นใจมากมา ลุยครับ อื
ถ้าจืดไม่พอนะคะ คุณสามารถเติม นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปได้
เอามา
เอาเติมเหรอ
อืม จำเลย นี่ อร่อยขึ้นหัวเลย มา โอ้โหลุยครับ
กับชันจ้ะ
ยอดครับ